นอกนั้นก็แล้วไป
<laughs> อุ้ยตายแล้วโทรศัพท์หล่น <laughs> รับประทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ กำลังพังแม่สไลด์อยู่
ฟังแม่สไลด์ไปก่อน
ฉันยังบ่เห็นท่อนใดที่แปลว่าสไลด์กับด่านะ
ด่าคำไหนกัน
ก็อันนี้แปลว่าด่า
โพดแล้ว
ด่าแล้วได้นี่ฮะ
โพดแล้วอะไรละบ่สไลด์ โพดแล้ว
โพดเร็ว โพดเร็วนี่แปลว่าด่าแล้ว
ด่าแล้ว บ่เบิ่งว่า เอ๊ะ บ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองสนิทเนาะ บ้านเมืองขนาดนี้ก็ได้ตรงนี้ อันนี้ก็ด่าแล้ว
ด่าแล้ว คนถูกด่ายังบ่ได้ฮู้เมืออยู่ จักกูสิเครียดท่อนใด <laughs> อ้าย อันนี้ก็ว่าเพ้น อาหารเช้านะคะ ปิ้งตับค่ะ ตับ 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 ชาวนาอย่างเราจะกินอะไรเยอะแยะมากมาย กิน จ้ำปลาแดก
ปานนั้นก็ว่า
ตำหุ่ง แกงหน่อไม้ ปิ้งตับ
เราไม่ได้มีอะไรต้องดิ้นรนมันบอก
เราไม่มีอะไรต้องดิ้นรนแล้ว
หนี้สินเราก็มี แต่
หนี้สินเราก็มี แต่เราแล้วแต่
เลือกอยู่แบบแล้วแต่
แล้วแต่ ธ.ก.ส. เลย ทำอะไรก็แล้วแต่ ธ.ก.ส. ไปเลยนะ จะยึดอะไรก็ยึด ถ้าบ่ยึดเด้ ลิ้นสร้อยลิ้นแหวนอยู่หั่น
ยึดเลยแท้ อยากเอามึงไปเขาก็บ่เอาไป เขาว่าหก
<laughs>
เสียงตำทีจนทุ่งสะเทือน
ตำถั่วแล้วหนึ่งนะคะ แต่ว่าเที่ยงลงหน้างาน
ตำเป็นแจ่ว ไม่ได้ตำกิน
ตำถั่วเป็นแจ่วด้วย พูดเหมือนผู้เฒ่าสมัยก่อนเลยเนาะ
เลย เสร็จนี้
<laughs> ดีแต่บ่เสร็จใส่สิ้นนะ เหี่ยวเหี่ยใส่สิ้นนะ แล้วมาเสร็จมี
เสร็จนี้
ทานข้าวเช้านำกันนะคะ อุ้ย กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ กินเพื่ออยู่นะคะ แล้วก็อยู่เพื่อกินค่ะ <laughs> อยู่เพื่อกินนะคะ เราจะอยู่เพื่อกินนะคะ
เอาน้ำเอาอันนี้ไปแช่ให้แม่เลยลูก